สวัสดีด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ Amino Channel ครับ และนี่คือรายการ HaveYouSeenIt คุณดูแล้วหรือยังกับภาพยนตร์เรื่อง Anaconda ก็เรียกได้ว่าเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งเลยนะครับ กับเรื่อง Anaconda ทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ การกลับมาครั้งนี้ได้นักแสดงนำถึง 2 คนอย่างแจ็คแบ็กและพอรัส
I don't want to wait, man.
Doug, what are you talking about?
Let's do it. Let's reboot Anaconda.
Yes.
Wait.
What?
เป็นหนังสไตล์แบบ action comedy นะ แล้วก็เหมือนเป็นหนังในหนังอีกทีหนึ่ง คนที่ชอบก็ชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ถูกคาดหวังให้มันมีงูอนาคอนดาเยอะแต่กลับผิดหวังมากๆเลยครับ เพราะว่ามันโผล่มาน้อยเหลือเกิน จริงๆ มันโผล่มาแบบซ่อนน่ะ แวบๆแวมๆแล้วก็โผล่มาแบบซึมเป็นการ jump scare ไปเลยซะส่วนใหญ่
What is that?
Oh my.
โผล่มาน้อยจริงๆ